เปิดความเหลือเชื่อและความอัศจรรย์ใจกับเจ้ากรรมนายเวรของคุณวินัยไกรบุตรที่อาจารย์ไพศาลแสนชัยได้นิมิตและได้บอกถึงกรรมที่คุณวินัยไกรบุตรได้เคยกระทำไว้ในอดีตชาติกับเจ้ากรรมนายเวรทั้งเจ็ดคนซึ่งสี่คนแรกนั้น เป็นพระได้เสียชีวิตไปแล้วหรือมรณภาพไปแล้วนั่นเองส่วนคนที่ห้าเป็นชาวอิสลามหรือเป็นอาจารย์ลำบากยากอย่างไรเรามาฟังกันค่ะแต่ก่อนฟังให้จบนะคะขอให้เพื่อนๆช่วยกด ซับสไครบ์ กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ เราเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะได้เคยฟังเรื่องราวของคุณวินัยไกรบุตรแล้วใช่ไหมคะจากช่องต่างๆที่ได้นำมาเล่าและโดยเฉพาะช่องของคุณหนุ่มนะคะที่ได้เอามาเปิดเผยเรื่องราวให้ฟังจนเป็นที่ร่วงรู้กันทางเราก็จะต้องขอขอบพระคุณสำหรับเรื่องราวต่างๆที่คุณหนุ่มคงกระพันได้ลงเอาไว้และทำให้เราได้มีโอกาสมาเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งนะคะเอาละค่ะความเหลือเชื่อหรือความอัศจรรย์ใจของคุณวินัยไกรบุตรที่อาจารย์ไพศาลแสนชัยได้นิมิตและได้บอกถึงกรรมที่คุณวินัยได้เคยกระทำไว้ในอดีตชาตินะคะกับอดีตเจ้ากรรมนายเวรทั้งเจ็ดคนซึ่งห้าคนแรกนั้นอาจารย์ได้บอกไปแล้วและได้ไปขอบ้างแล้วนะคะแต่ต้องบอกเลยว่า คนที่ห้านี่ยากมากส่วนคนที่หนึ่งถึงคนที่สี่นั่นเป็นพระค่ะเป็นพระก็ท่านได้เป็นเกจิอาจารย์และได้มรณภาพไปแล้วไม่สามารถที่จะไป ขอขมากับองค์ท่านได้นะคะก็ใช้วิธี ในพระพุทธศาสนานะคะหรือเจ้ากรรมของคนที่ห้านั้นลำบากอย่างไรนะคะที่แรกนั้นน่ะคนที่ห้าเนี่ย ไม่สามารถเจอเพราะว่าไปค้นแล้วไม่อยู่ในทะเบียนบ้านไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ก็ก็รู้สึกท้อใจนะคะแต่ต้องบอกด้วยว่าด้วยความอัศจรรย์ที่จะต้องได้เจอค่ะคุณโจ้เป็นเพื่อนของคุณหนุ่มคงกระพันนะคะ ครั้งหนึ่งได้เคยทำงานร่วมกันกับ คนที่ห้านั่นเองค่ะ แล้วก็ทำงานได้อยู่หนึ่งปีแต่ว่า คนที่ห้านั้นเจ้ากรรมคนที่ห้านั้นได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อสิบห้าปีก่อน เอาละสิทำอย่างไรนะคะ ด้วยความที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรคนที่ห้าท่านเป็นอาจารย์เป็นผู้หญิงและก็อยู่ในศาสนาอิสลามด้วยว่าศาสนาอิสลามนั้นน่ะไม่มีพิธีการแบบนี้ และไม่มีพิธีกรรมที่จะให้มาทำขอขมาแบบนี้ จึงเป็นเรื่องที่ยากมากแต่ก็ได้ไปเล่าให้เขาฟังว่า เด้วยท่านทั้งสองเนี่ยเคยมีวาระกรรมต่อกันจึงจำเป็นที่จะต้องมาขอขมาต่อกันเพราะว่าเป็นกรรมจึงได้เป็นเช่นนี้ จึงเป็นเรื่องที่คุยกันยากนิดนึงแต่ก็ยอมรับหมายถึงว่าญาติของเอ่อเจ้ากรรมนายเวรคนที่ห้าก็ยอมรับนะคะว่าแล้วจะทำอย่างไรล่ะ เอ่อคุณเอ๋ก็เลยได้กลับมามาหาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งอาจารย์ก็แนะนำไปว่าอ้าวงั้นก็ลองไปคุยกับดูว่าเราสามารถจะทำอะไรให้กับเขาได้เพื่อให้นำบุญตรงนี้ไปบอกกล่าวกับเจ้ากรรมนายเวรคนที่ห้าซึ่งตอนนั้นคุณเอก็สามารถไปทำความสะอาดทนุบำรุงห้องละหมาดของเอ่อชาวศาสนาอิสลามซึ่งแล้วพร้อมกับไปล้างห้องน้ำก็แล้วก็ส่งบุญที่คุณเอได้ทำนั้นเจ้ากรรมนายเวรท่านที่ห้า ก็ได้มีโอกาสถือว่าได้โอกาสทำบุญถวายถ้าเป็นคนไทยก็ถือว่าเป็นเช่นนั้นนะคะ
สรุปว่าจบไปแล้วทั้งห้าท่านนะคะโดยอาจารย์ไพศาลยังกล่าวอีกว่าท่านที่หนึ่งกับถึงท่านที่สี่นั้นน่ะไม่น่าเป็นห่วงอะไรถึงแม้ว่าท่านจะมรณภาพไปแล้วก็ตามด้วยว่าท่านที่หนึ่งถึงท่านที่สี่นั้นน่ะท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ ด้วยความที่เป็นพระผู้ที่ปฏิบัติอยู่แล้ว ท่านจะต้องอโหสิและอภัยให้อยู่แล้วเพราะว่าท่านมีเมตตาจึงทำให้ไม่ไม่เป็นเรื่องที่น่ากังวลอะไรนะคะจบไปด้วยดีกับห้าท่านทีนี้เรามาฟังท่านที่หกกันต่อไปเลยค่ะ ท่านที่หกเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ก็ยากอีกเหมือนกันถ้าจะพูดคำว่าโจทย์ที่ยากมักจะมากับ เอ่อคุณวินัยไกรบุตรนะคะ โจทย์ที่ยากนั้นก็เพราะว่าท่านที่ หกนั้นน่ะ ในอดีตนั้นน่ะชื่อว่านายช้อยค่ะแต่ปัจจุบันชื่อว่านายนพดลจันทร ซึ่งโจทย์